เปิดภาพล่าสุดคุณแม่มาร์กี้หลังคลอดลูกแฝดผอมลงเร็วมาก หลังจากที่คุณแม่นางเอกสาวคุณแม่มือใหม่อย่างสาวมาร์กี้ราศีได้ออกมาโพสต์ว่าตอนนี้น้ำหนักของเธอนั้นลดลงมาถึง ยี่สิบสอง กิโลกรัม จาก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ภายในเวลาเพียง เก้า วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่น้ำหนักลดไม่ใช่เพียงการที่เธอนั้นจะอดข้าวอดน้ำอย่างแน่นอน อาจด้วยที่ให้นมลูกมาก บวกกับการที่เลือกทานอาหารของเธอ ในการที่กินผักผลไม้และหมั่นทานของบำรุงอยู่เสมอ วิตามินจากผักผลไม้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าทำให้เรานั้นผอมได้จริงๆวันนี้เจ๊จึงขออาสาเผยภาพล่าสุดของแม่มาร์กี้หลังคลอดลูกแฝดได้เก้าวัน งานนี้บอกเลยว่าน้องแฝดน้องมีก้าน้องมีย่าทานนมเก่งมาก ทำเอาคุณแม่ผอมลงมา ยี่สิบสอง กิโลกรัม ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณแม่ผอมมาก แถมขายังเล็กกว่าเดิม กลับมาหุ่นนางเอกอีกครั้งแล้วจ้า เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปชมภาพและคลิปกันเลยดีกว่าจ้า
อันนี้มองคุณพ่อนะคะ มองใหญ่เลย ทำไมอ่ะสงสัยอะไรคะ
บอกว่าโอ้ชุดนี้รู้สึกว่าแบบเป็นชุดพิเศษมากเพราะว่าหน่องแอน